อีก เอ่ออีกบริเวณนะครับโอ้โหสูงมากใหญ่มากนะสำหรับตัวนี้นะครับเดินอ้อมดีกว่า จะมีเชือกของเขานะสตาฟทำอย่างดีนะพวกนี้ boiler นะครับ เป็นบ้านลมนะที่มันลักษณะอ่า นี่นะครับอันนี้นะครับเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวเรามางานนี้นะ ลูกบอลนะกลิ้งนะ ก็ถือว่านะครับลักษณะของเขานะครับ มันมีสองชั้นครับชั้นนอกกับชั้นในนะครับในการที่จะดึงเข้าหากันนะครับแต่ว่าไม่รู้ตอนนี้เข้าเท่าเข้ายังไงนะครับ มันมีน่าจะมีประตูเข้าไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเด็กก็เข้าไปข้างในนะครับวิ่งเข้าไปจะมีรูของเขานะในการตั้งอยู่ อืม ต้องเดินต้องช่วยเดินนะถึงจะวิ่งไปได้นะ ก็ถือว่าเจ๋งดีนะสำหรับ ลูกบอลนี่กลิ้งอยู่นะครับ ช่วยกันนะครับช่วยกัน ดูคนข้างหลังกลิ้งมาแล้ว <laughs> เอาลงข้างล่างเลยนะครับช่วยกันเร็วช่วยกัน ขึ้นมาขึ้นไปขึ้นไป อ่าโอเค เอาไปไปไปต่อ อ๋อแล้วครับ ติดขอบครับติดขอบ มาดูพี่เขาครับหลายๆคนช่วยกันนะ อ๋อ ระวังหลุมนะระวังหลุมข้างหน้าโพ เดินข้ามเดินข้ามเออเดินข้ามไปเลยนะ ปกตินะครับในคลิปต้องใส่น้ำเข้าไปนะแล้วก็ไหลลงมานะครับสวยงามครับลื่น อ่ะชนชนนะชนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่สักครู่ สุดยอดนะครับ ต้องเข้าแถวนะครับโอ้ย <laughs> อันนี้ครับก็เรียกว่านะครับ นะครับ ball racing track นะครับเขาเรียก นะครับ ก็อายุนะครับหก สี่ขวบขึ้นไปนะความสูงไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบนะครับน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับอุปกรณ์เอาออกให้หมดนะครับห้าม คนที่ใจไม่ถึงเล่นนะครับถอดรองเท้าแล้วก็พกพาของไม่คมห้ามนะครับ ก็ถือว่าเจ๋งดีนะครับ นี่นะ อ๋อ ช่วยกันวิ่งนะครับเข้าไปข้างในช่วยกันวิ่งช่วยกัน นะครับ แต่ถ้าใส่น้ำสุดยอดกว่านะจะไหลออกไปนะครับแต่ว่ามันต้องอยู่ระดับ เนินนะพอมีคนยอมนะยอมแล้วนะครับ ยอมยอม ยอมแล้วนะ ก็ถือว่าจะโอเคนะ เอาเท้าลงก่อนมันจะง่ายกว่านะ เนี่ยคราวนี้ยังยังยังไม่ยอมครับยังยังยังวิ่ง เอาชมพูไปแล้วลูกชมพู อ่ามันจะนิ่มนะครับโอ้ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะความแน่นของเขานะครับ เอาละครับเริ่มแล้วอ๋อนี่แม่เล่นด้วยนะครับ แม่วิ่งไปเข้าไปข้างในด้วยนะสุดยอดมาก เอาละครับ เดินเลยเดินเลยเดินเดินเลยวิ่งเลยเดินเลย โอ้ยไปวิ่งทำให้ฝั่งนู้นครับวิ่งวิ่งเร็วด้วยนะครับ <laughs> ก่อนนะครับนี่ลักษณะนะมีสองชั้นนะครับโอ้โห แน่นเลยนะครับแต่แน่นนะครับ ไม่รู้ก็ใส่ได้ไงครับชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับ หมายถึงว่าใช้ได้ มีการเป่าลมยังไงก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ๋อสรุปว่า เขาใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับข้างใน ก็เดี๋ยวเราผมลองเข้าไปดูข้างในนะเป็นไงบ้าง อือฮึ เอาละครับ นี่ผมเข้าไปดูข้างในนะครับเป็นลักษณะเป็นลักษณะโอ้โหสุดยอดนะครับเป็นประติมากรรมที่มันแบบ โอ้โห เจ๋งมากครับ ลองเข้ามาดูก็โอเคนะครับ นี่รูทางเข้านะครับรูทางเข้า นะครับ แล้วก็มันมีจุดถ่วงครับบริเวณนี้ก็คือเป็น นะ ทำอย่างดีมากครับที่ขอบนี้นะครับ นี่เวลาจับนะครับเวลาถือ เจ๋งนะครับรูปนี้ยกมือให้เลย มาแล้วครับชุดต่อไปนะครับ วิ่ง ไอ้ข้างหลังยังไม่ทันวิ่งเนี่ยข้างหน้า วิ่งนะ ไปวิ่งพร้อมกันนะครับ มาทางนี้มาทางนี้เออมาทางนี้เลยมาทางนี้โอเค มาทางนี้อ่า
พี่อยากไปที่รูเลยลูกพี่อยากวิ่งไปที่รู
วิ่งมาทางนี้วิ่งทางนี้อ่า
พี่พี่มาทางนี้ลูกไอ้พี่อย่าลงรูน้องรออยู่พี่
<laughs> กระโดดข้ามเลยกระโดดข้ามไปเลยอ่า เอาไปไป ฝั่งโน้นมาแล้วนะครับถือว่าเจ๋งดีนะวิ่งเด็กๆชอบกันนะ เหนื่อยแล้วเหรอ อ่า อ้อมอ้อมเลยครับกระโดดข้ามเลย ข้ามเลยข้ามเลย เอาไปเลยนะ นะครับก็จะมีลูกเล็กด้วยนะครับลูกเล็กอยู่ข้างในนะครับ นะครับลูกเล็กนะไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยลูกเล็ก คงจะอยู่ลักษณะอ่า ข้างบนนะครับสวยงาม เข้าไปนั่งเล่นนะครับลูกเล็ก นี่นะครับ ไวกิ้งข้างบนนะครับ ก็เมื่อกี้ลูกเล็กแล้วไว้เล่นข้างบนฝั่งนู้นนะครับฝั่งปลาหมึกนะครับสไลเดอร์ลงมานะครับ ก็ถือว่าเจ๋งดีนะครับ เอาละ เอาละครับมาเร็วครับมาเร็วมาแรงรอบนี้ครับคันนี้ เด็กหกล้มก็มาอ่าชนขอบนะครับ ชนชนชน อ้อมมานะอ้อมมา ตอนนี้มาคนเดียวนะครับ โอ๊ยโอ๊ยชนชนชน ก็ถือว่าเจ๋งดีครับกิจกรรมตรงนี้นะครับอ่า เลสบอลชิคเลสอะไรนะ เป็นบ้านลมขนาดใหญ่นะครับในสวนสนุกแห่งนี้นะครับติดแอร์เย็นฉ่ำ